มาอีกหนึ่งข่าวดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ไปกันที่พระเอกหนุ่มหล่อกันบ้าง น้องตี๋วิวิศน์นะน้องตี๋วิวิศน์นะคะซึ่งก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะเขาบอกว่าเขา
ค่ะ
move on แล้วนะคะกับสาว ตอนนี้มีคนคุยใหม่แล้วนะคะแต่ยังไม่ใช่แฟน
คนใหม่เหรอ
ส่วนจะเป็นสาวคนไหนและเป็นใครฟังจากปากน้องตี๋กันค่ะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ดีขึ้นตามลำดับครับ ก็ ผมก็บอกกับตัวเองตลอดแหละว่าเราก็ต้องเลือกอยู่กับปัจจุบัน นะ มันก็มีอยู่แค่2ช้อยเราจะอยู่จมอยู่กับอดีต หรือว่าเราจะเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ก็ต้อง ให้กำลังใจตัวเองอยู่ตลอด นะครับ ก็โฟกัสหลายๆอย่างที่เราควรจะทำนะครับ ตอนนี้ก็เราก็มีครอบครัวนะครับมีคุณพ่อมีป้ามีม้ามีพี่ชาย มีเพื่อนๆ แล้วก็ มีงานที่เราจะต้องโฟกัสที่จะต้องทำถามว่ามีไหม เรียกว่าเป็นเพื่อนก็ได้ครับพี่ เป็นเพื่อนที่คุยกัน อาจจะ คอยให้กำลังใจมากกว่า แต่ว่าถามว่าเป็นแฟนหรือยังก็ยังครับอ๋อผู้จัดการส่วนตัวแหละครับ ตอนนี้ก็ ชื่อคุณตี๋ ดูแล ครับพี่ ดูแลตัวเองครับตอนนี้เราก็ต้องมานั่งจดเองทุกอย่างเลย นะหรือแม้กระทั่งแบบ อย่างงานที่เขามีไอ้ใบกำกับภาษีอะไรเราก็ต้องมานั่งเช็คมานั่งโอ้โห detail มันเยอะนะพี่แต่เมื่อก่อนนี่คืออยู่ค่ายแล้วอยู่ค่ายนี่คือแบบเราทำงานอย่างเดียวอะตอนนี้มันก็เริ่ม แต่ก็ดีครับก็คือยุ่งกว่าเดิม แต่ว่าก็ได้ประสบการณ์ คือเราจะได้ ทำด้วยตัวเองได้ทุกอย่าง มันก็ดีนะครับ ก็ดี
บอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเรื่องความรักเนี่ยพูดเบาๆก็เจ็บนะ
ค่ะ
แต่คือต้องบอกว่าน้องตี๋เนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ move on แต่ว่ากำลังคุยกับสาวๆอยู่แต่ยังไม่ใช่สถานะแฟนก็เป็นกำลังใจให้นะ ทุกความรักที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ก็ขอให้มีความสุขในความรักในรูปแบบของอะไรสถานะใดก็แล้วแต่ก็ขอให้มีความสุขนะคะ
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมออย่างน้อยถึงความสัมพันธ์จะจบลงไปแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีแล้วกัน
ใช่ ค่ะ ใช
นะคะ
่